ปาลีเป็นอะไร งามบ่งามบ่ปาลีดีใจแฮงโอ้ว้าวแล้ว
อยู่ตรงนี้เบิ่งเนาะ
ไปไปทางนั้นสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะยินดีต้อนรับทุกท่านบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮาอีกคือเก่าคือเดิมก็มาพบพ้อกันในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาอ่า จะพาพ่อแม่พี่น้องไปอ่าเบิ่งบรรยากาศเนาะแล้วก็เบิ่งทางอ่าอะไรเขาเอิ้นว่าแม่นหยังปฏิกิริยาเนาะของน้องปาลีเมื่อได้เห็นน้ำทะเลเนาะพ่อแม่พี่น้องจะเป็นแนวใดอ่าโดยส่วนตัวเราก็บ่ได้มาจักเทื่อบ่ได้เห็นจักเทื่อเนาะสำหรับอ่าน้ำทะเลก็คือแนวนี้พ่อแม่พี่น้องหลังจากที่อ่าอ้ายวันชัยเพิ่นไปรับอ่าเฮาเนาะทางน้องปาลีไปรับอ่าไปรับจากยายเพิ่นเนาะก็คืออ่าต่อช่วงจากยายเพิ่นแล้วอ้ายเพิ่นก็พาเราไปเบิ่งทะเลเนาะอ่าเพิ่นว่าอยากพาไปบ่อนอ่าทะเลงามๆหั้นแหละแต่ว่าเวลาเรามันมีขีดจำกัดเนาะก็เลยว่าอ่าบ่ได้ไปเนาะเพิ่นก็พาไปให้พอพอให้น้องปาลีไปเห็นก่อนหั้นนะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นห่วงอันเราถ้าเราเจ้าข้อยนี่เพิ่นก็บ่ปานใดเนาะเราก็บ่ปานใดบ่มีโอกาสใดก็โอกาสหนึ่งที่จะไปหั้นนะแต่ว่าน้องปาลีหั้นโอกาสที่จะไปหั้นมันค่อนข้างที่จะน้อยน้อยที่สุดเลยเนาะก็เลยว่าอ่าอ่าจะพาไปเบิ่งพอให้เห็นน้ำทะเลเนาะก็ไปเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าน้องปาลีจะอ่ามีความสุขขนาดใดเนาะอ่าพอดีเพิ่นไปรับเราจากตลาดดอนหวายเพิ่นก็มาแวะอ่ามาเบิ่งทะเลเนาะแล้วจึงมาส่งเราอยู่ที่อ่าสถานีรถไฟอ่ากรุงเทพอภิวัฒน์หั้นนะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งไปติดตามแล้วก็ไปให้กำลังใจน้องอ่านำกันอยู่ในคลิปนี้เนาะพาปาลีมาเบิ่งทะเลก่อน
อ่าคือมันบ่มันทะเลเนี่ยทะเลเนี่ย
ทะเลแท้ๆแหละอันนี้นะเดี๋ยวเราเฝ้าเบิ่งเฝ้ากลับไปซื่อๆเลย เดี๋ยวเราบ่ทันรถ <laughs> มาเบิ่งแล้วก็กลับซื่อๆเลย
โอ้ทะเลน่าจะเท่โอ้
มันเท่แล้วนี่นะ ทะเลตัวจริง <laughs> ปาลี เป็นอะไร ดีใจป่ะ ที่ได้เห็นทะเลเนาะ ดีใจเนาะ โอ้น้ำ น้ำลายสักหน่อยตรงกูเนาะ
อืมอืม
เดี๋ยวตามเขาเบิ่งทางได้สิตามเขา
อ่า
<laughs> อ๋อ ว้าว <laughs> เป็นอะไร ปาลีเป็นอะไร งามบ่ งามบ่ ปาลีดีใจแฮง โอ้ว้าว แล้ว
มันจะนี่บังเนาะ
ไปไปทางนั้น ขึ้นนี่บ่ อาจจะกู ไปใส่อยู่นี่ก็ได้ติ อ่า บ่ลงบ่ลงนะติ
บ่ลง
บ่ลงนะเนาะ
ถ้าบ่ตกลง
ถ่ายรูปถ่ายรูปมามาอาจจะถ่ายให้นี่
ไอ้เอาไอ้นี่
อืม ป้าแต่ว่าบ่เห็นทะเลโอ้เนาะ ถ้ามาอยู่นี่สิเห็นโอ้
ยกมา
ยกขึ้นได้อ่ะลองมา อึ๊บ ยกโอเค เออไปอยู่ทางนั้นเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปให้
ลองเลยมันทะเลแท้แล้ว
เอา อาจารย์กู มาหาสิถ่ายรูปให้
เออ
เดี๋ยวเด้อ หนึ่งสอง เฮ้ยเดี๋ยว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  โอเคเอาเด้อปารีบังพี่ อ่ามือขึ้นเดี๋ยวอ่ามือแบบนี้โอ้ อ่ามือขึ้นแบบนี้ อ่าอ่า อ่าตั้งกูนะ อ่าตั้งกูนะเฮ้ยคือปารีนี่ เออหนึ่งเบิ้งพี่เด้อปาลีปาลีหนึ่งสอง หนึ่งเดี๋ยวเลยหนึ่งสอง เอาอีก หนึ่งสอง โอเคเดี๋ยวเขาถ่ายน้ำเด้อ อ่าถ่ายรูปน้ำน้องปาลีปาลี น้องพี่ เอ้ยสอง โอเค งามบ่ งามเนาะ
โทรศัพท์โทรมาเมียจะลงเมียแล้วมั้ยเขาจะพูดเท่เลย
ฮะ บ่รวมแหละถ่ายรูปไปเบิ่งเอา
น้ำน้ำมันขุ่นไง
น้ำขุ่นเนาะ
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นอะไรมันคือถ้าเป็นถ้าเป็นหมองอื่นมันมันที่ผมบอกว่ามันจะใสไง
อ๋อ
เนี่ยนี่ที่ว่าทางทางทางเขาปากปากอ่าวเรียกว่าเนี่ยเรือเขาเขาลอกปากปากอ่าว
อ๋อครับ
ปากอ่าวครับ
ทางพุ่นบ่ครับ
เออปากปากอ่าวเจ้าเจ้าพระยา
อ๋อครับ
จังหวัดสมุทรปราการ
น้ำมันไล่อย่างนี้ก็ไล่ทางนี้มา
เออ
ไล่ไล่ไล่ทางนี้หรอไล่ทางนี้หรอ
เพิ่นถามว่าน้ำมันไหลมาทางใดครับ
มันบ่ได้ไหลแล้วมันเป็นอ่าวมันสิไหลเนี่ยมันมัน มัน
มันคล้ายๆเป็นหนองเลยเนาะ
มันมันเป็นหนองมัน มันมันทั่วโลกไงมันน้ำมันเป็น
อ๋อ
ทะเลด้วยกันที่ที่ว่าน้ำเขาเพราะว่าลมลมพัดไง เข้าใจป่ะหมายถึงว่า
ครับ
มันตีเขาเพราะว่าเพราะลมลมลม ลมมันตีเขาว่า เออคือว่า
อืม
เขาเขาเขาถึงบอกว่าคนอยู่ชายเลน่ะ ลมดีเพราะว่า ลมตีเขา
เห็นลมมาเห็นน้ำเข้ามาเห็นนี่แหละวันนี้จะได้จะตายเลย
ลมลมแห้งขนาดเนาะ แม่นแม่น
ไป
ตอนพายุตอนหยังเข้านี่เนาะ อันตรายอยู่เด้
แฮะ เขาบอกว่าคืบกับทะเลสอกกับทะเลมันหนาใหญ่ไม่ใช่ไรหน้าไปกับตกหนาวที่ไหนก็ตายสิเออ
แม่นแม่น ว้าวสุดหูสุดตาเลย <laughs> พี่ครับ ขอถ่ายรูปให้ผมได้ไหมครับ อะไร เนี่ย
เรียกว่าป่าชายเล
อ๋อแล้วชาวประมงก็ไปจับ
จับ เอ่อแต่ที่นี่คือตัวนี้น้ำน้ำขึ้นไงแต่ถ้าถ้าน้ำน้ำลงมันจะเห็นดินโคลนไง เออไอ้ตัวตัวนี้น้ำขึ้นเห็นไหม
ครับครับ
มันจะมีน้ำขึ้นน้ำลง
ครับ
เออ
อ๋อ อืม
ไปเดินไปข้างในกันไป
อ๋อ ไป ลงบ่ ลงลงเนาะ
ลงไหม
โอเค
เอาหลังลงไหม
ปีนปีน เอ๊ะเอ้ยโอเค ไปเดินไปมันสุด <laughs>
ใช่เห็นหรือยังเข้าไปมาเหรอ
จากจากที่บ้านนะเห็นแค่น้ำห้วย <laughs>
คือทะเลตรงนี้มันก็ แล้วเรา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 นึกสภาพดูว่าถ้าเรา ขับเรือไปล่องไปเรื่อยมันมันจะไปมหาชัยได้เหมือนกัน
อ๋อ
อ่าเพราะว่าแผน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 ที่อ่ะมหาไอไอตรงมหาชัยของของย่าอ่ะกับของบ่าวดำอ่ะกับของเราอ่ะ
ครับ
มันเป็นทะเลอันเดียวกันไง
อ๋อ
นึกออกว่า
ครับครับมันเป็นอันเดียวกันทะเลอันเดียวกันเนาะ
อ่า เออ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ดู มันถึงบอกว่าน้ำมันไหลมันก็ไม่ไหลหรอก <laughs> มันบอก
<laughs>
นี่นี่ นี่ที่เราอยู่ปากาศบางปู
ครับ
เราย่อลงเราย่อลง
พี่ก็ไม่ได้ไปหาคุณยายสมบัติ
นี่สมุทรสาคร สมุทรสาครของของปากอ่าวสมุทรสาครมันอยู่ตรงนี้ นี่บ่าวประดับอยู่ที่แถวนี้
อ๋อครับ
นี่เราอยู่นี่
ครับ
ของของบ้านแพ้วก็อยู่ประมาณนี้
อืม
ดีไหม มันก็ไม่ไกลกันหรอกเพียงแต่ว่ามันมันมองไม่เห็นเฉย
ใช่ใช่ ใช่
เออ
อ๋
นี่ถ้าแต่
อ
แต่ถ้าโซนฝั่งฝั่งนี้สวยนี่พัทยา
อ๋อทางนี้เนาะ
เออท่านี้สวยนี่พัทยา
ครับครับ
เออแต่แต่ที่ผมจะพาคุณไปคือ บางแสน บางแสนก็อยู่แถวๆนี้ นี่
อ๋อครับ
นี่ ก็ห่างกันไม่ไกลหรอกมันก็ทะเลทะเลด้วยกันเพียงแต่เพียงแต่ ลักษณะลักษณะมันไม่มันไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่ตอนคืนนี้คุณจะเห็นไฟหมดเลยจะสว่าง มันจะมองเห็น เพราะว่าตอนคืนมันมืดไฟมันจะมองมองมันจะมองเห็นง่ายไง
อ๋อครับ
กรุงเทพตอนคืนยิ่งสวย พอนะครับเปิดวงไฟนี่มันจะสวยกว่าตอนกลางวันเยอะ
ครับ
นี่มันไม่มีนกอ่ะถ้ามันมีนกมันจะ
เอ่อนกนกมันจะมาตอนเดือนเดือนเดือนธันวามันมันจะหนีหนาว มันจะมันจะหนีหนีหนีหนาวจากจากรัสเซียมามานี่มันจะมีนกพิราบนกนั่นน่ะนก
อ๋อ
นกนางแอ่นเต็มเลย
อ๋อนกนางแอ่น
เออ มัน มันจะมันจะมาเฉพาะช่วงเดือนธันวา คือนกนกนี่มันเป็นนกอพยพมันจะหมุนมันจะบินไปทั่ว
ครับ
ตามตามโคจรชีวิตของมันนะ
อ๋อ ครับ ตรงตรงนี้คืออะไรครับพี่
อ๋อตัวนี้คือเขาขายอาหาร
อ๋อร้านอาหารเนาะ
ร้านอาหารร้านกินข้าว
ครับครับเวลาคนมาเที่ยวก็เข้าไปทานข้าวข้างในเนาะ
อ่าใครอยากกินน้ำอยากกินข้าวอยากกินกาแฟ
อ๋อ โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดเลย สุดสายตา เนาะ เดี๋ยวให้ภาพเก็บ บรรยากาศนี้ไว้ นะ สุดยอดเลย ครั้งแรกในชีวิตเนาะที่ได้มาเห็นทะเลแต่ว่าอันนี้มันเป็นทะเลอ่าเขตอ่า คูนเนาะเพิ่นอ่าเพิ่นบอกนำเฮาเนาะอ้ายอ่าวันไซเพิ่นบอกเนาะความจริงอันเพิ่นจะพาเฮาไปอยู่บ่อนแบบอ่าบ่อนงามๆนะแต่ว่าเวลามันบ่ทันเวลามันจ่อแฮงเพิ่นก็เลยพามาบ่อนนี้ ถ้าบ่ซ้ำนี่ถ้าเวลาหลายนี่เพิ่นพาไปบ่อนงามๆบ่อนมีหาดทรายอันมันจะงาม แต่ว่ามันต้องได้ใช้เวลาเนาะ
อ่าอ่า
เพิ่นก็เลยว่าบ่ทันแล้วเอามานี่ก่อนพอได้เห็น แล้ว
พอเห็นทะเลดีใจ
แม่น แม่น
มาที่นี่เนาะ
แม่นแม่น <laughs> เอ้ปาลีเป็นอะไร
ดีใจละ
ดีใจแล้วเนาะ
เตี้ยก่อนมันเห็นทะเลแล้วก็ดีใจแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพาแต่บักไว้ไว้
เอาจะหล่มเข้าแล้ว
เอาจิโทรหาไปฉันก็หยือมือมาบักไว้ไว้ ไอ้ตงกูอ่าโทรให้เมียเพิ่นเบิ่ง ไอ้ตงกูหยือมาบักไว้ฮู้ว่าเฮาสิโทรหาเฮายังบ่ได้บอกซ้ำว่าสิโทรหาไผ
นี่ปปอทะเลเหรอ
มาจิเต็กใส่กล่องให้
เออน่าทะเลล่อเออมาเนาะ
นี
น่าทะเลล่อเนี่ยปอน่าทะเลล่อ
่ โอ้โย
ปอ 那些字呢？那把那些字，别学那些字，那ทะเลล่อ些字喽。别别学那ทะเล些字，带别咯。那宝贝头多呢，那跟在那跟我干多，那跟我干多，就啥子？那些字叫啥子？跟我干多。
เอาให้ปาลีล่มได้หน่อยหนึง
啊，那把，那把啥哦？啊？
<laughs> โอเค ไปมื้อหนึงประธานรถขอเพิ่นนะ
เออไปไปเลย
<laughs>
เขาได้ส่งเงินมาอีก
ครับ
ไป
ครับขอบคุณครับ
เออ
ถ้าอยากละบอกนะ สิจับให้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนทำงานแถวนี้แหละ
สวยครับสวย
คนสกัน
ท้องฟ้าอะไรฟ้าเนาะ
เขาก็อาศัยว่าได้มาท่องเที่ยวแบบที่ไม่ไกลมันมันไม่ได้มากเลย
ครับ
ส่วนคนกรุงเทพเขาก็ไปเที่ยว บางแสนบางอะไร
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็คนแถวนี้แหละ นี่ไหมที่ผมบอกว่ามันเป็นรูปรูปนกเห็นไหม นกสัญลักษณ์ นกหมายถึงว่าฤดูนกอ่ะมันจะเป็นนกนางนวลอ่ะ เขาเขาเขาทำนกลูกสัญลักษณ์นกเห็นไหม
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
เออ เออแต่พอดีมันช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงหน้ามัน
อืม อ๋อ
อ้าวเรือที่หายไปไหนล่ะ ใหญ่ไปเข้าปากอ่าวเลย
<laughs>
คือเรือทะเลพวกนี้การเดินเรือมันก็มีซ้ายมีขวานะ ไม่ใช่ว่าอยู่ในน้ำมันจะไม่มีซ้ายมีขวา
ครับ
อย่างนั้นมันทะเลาะกัน บางทีมันชนกันอ่ะ
อ๋อ
มันก็จะมีเข้ามีออก
อืม
น้ำ แต่คุณเห็นตรงนั้นไหมมันโครงเหล็กของท่าน
อ๋อครับเห็นครับ
เห็นไหมนี่คือโครงเหล็ก
คืออะไรครับพี่น่ะ
ก็เรียกว่าประประภาคารตอนกลางคืนมันจะเป็นไฟฟึบฟับฟับ
อ๋อ
คือให้ให้รู้ว่าคุณจะถึงฝั่งแล้วอันตรายต้องให้ระมัดระวังเพราะว่าเพราะคนที่อยู่ไกลๆคือเขาไม่รู้เนี่ย
ครับ
เขามองไม่เห็นเขาคือคือก็จะเขาจะมองเห็นประภาคารเหมือนกับคุณคุณดูหนังไหมที่เป็นเกาะแล้วมีประภาคารแล้วมีมีมีไฟสายไปสายมาเนี่ย
ครับครับอ๋ออ๋อ
คือให้เขารู้ว่าเป็นโขดหินเป็นฝั่งนะเดี๋ยวคุณชนคุณก็ต้องระวังค่อยๆค่อยๆลดลดความเร็วลงอ่าคือความหมายของเขานึกออกไหม
อ๋อ ครับครับครับ
เออ
อืม
เพราะเราเราแล่นเรือมันมันกำหนดทิศทางยาก
อ๋อโอเคไปอ๋อดีใจแล้วได้มาเห็นตัวจริง <laughs> ทะเลทะเลอ่าวไทยเนาะ
อืมมันก็จะกว้างใหญ่ไพศาลนี่แหละ
ใช่
แต่เพียงเพียงแต่เราเราลองเปลี่ยนดูถ้าเป็นพัทยามันก็ไม่ใช่หาดมองขึ้นไปก็จะเป็นตึกเป็นตึกเป็นตึกสูง
<laughs> อ๋อ
เออคือแล้วคนก็คนไทยก็ห้าสิบฝรั่งห้าสิบแล้วปะปนกันไปอะอย่างนี้ฝรั่งไม่มีเพราะเขาเขาไม่มาเที่ยวอย่างนี้อันนี้ก็คนบ้านๆพวกเราพวกทำงานเสร็จเย็นๆก็พาลูกพาลูกหลานมาเดินเล่น
ครับ แบบอยู่ใกล้เคียงเนาะ
เออเป็น
อยู่ใกล้เขตแถวนี้
เออแถวๆนี้แหละพาลูกพาหลานมาเล่นมันก็เป็นเห็นว่าเป็นทะเลหน่อย
ครับ ครับ <laughs>
แกไหนวะเดินไหวยังวะ
เห็นไหมอยากกลับบ้าน
เออ
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องโอ้ถูกยิ่งใหญ่อลังการเนาะก็คืออ่าตัวแบบบรรยากาศมันมันดีแรงพ่อแม่พี่น้องแบบเราไปอยู่ไกลๆแล้วลมมันตีเข้ามาเนาะเราอ่าถูกลมถูกหยังเนาะถ้าว่าไปเฮ็ดเวียกเมื่อยๆสิไปพักผ่อนอยู่บ่อนหั้นก็น่าจะเป็นการดี เพราะว่าตามที่เราสังเกตเบิ่งก็มีหลายมีหลายคนนักท่องเที่ยวที่เข้าไป แต่ว่าส่วนหลายตามที่เบิ่งก็คืออ่าเป็นคนอยู่ในละแวกนั้นน่ะเพิ่นน่าจะเลิกจากเวียกจากงานเนาะก็พากันไปอ่าพักผ่อนไปต้องลมอ่าคลายความร้อนหั้นน่ะคลายความอิดเมื่อยเนาะก็น้องปาลีก็กับอ้ายตองกูแล้วก็รวมทั้งเราพร้อม พ่อแม่พี่น้องอ่าตื่นเต้นแรงเนาะแบบบ่บ่เคยได้เห็นแบบนั้นหั้นนะก็ตื่นเต้นแรงก็ได้เห็นครั้งนี้ก็อ่าเป็นขวัญหูขวัญตาเนาะอ่าทางน้องปาลีก็ดีใจ ดีใจแรงเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจเนาะทางอ้ายวันไชแล้วก็ครอบครัวเนาะขออ่าที่เพิ่นพาเราไปเที่ยวไปเบิ่งทางอ่าน้ำทะเลในครั้งนี้เนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานอ่าทุกประการเนาะสาธุ โอเค อ่าสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันแบบสั้นๆประมาณนั้นเนาะก็คืออ่าไปเบิ่งทะเลเนาะแต่ว่ามันเป็นทะเลแบบอ่าทะเลแบบเลนหั้นนะเนาะมันมันมันบ่ค่อยงามปานใดแต่มันก็ตื่นหูตื่นตาสำหรับสำหรับเราเนาะแบบบ่เคยเห็นมาก่อนนะเนาะน้องปาลีก็โอ้โธ่ยิ้มเปื่อยๆเนาะอ่าเมื่อได้เข้าไปนะทั้งพ่อน้องปาลีคือกันอ้ายตกกูเนาะ พากันดีใจเนาะตื่นมกตื่นมกตื่นใจตื่นเต้นเนาะก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็บ่มีหยังหลาย มีแต่จะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันบรรยากาศอยู่ในทะเลเนาะอ่าน่าจะเป็นอ่าอิหยังนะเราก็ลืมเนาะเขตนคร นครอิหยังนครปฐมบ่บ่แม่นเนาะก็บ่แน่ใจเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าลืมแล้วเนาะก็จะประมาณนั้นเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเราอ่าตั้งแต่ต้นจนจบเนาะอ่าแล้วก็คอมเมนต์มาอ่าให้กำลังใจกันอ่าถ้าหากว่าท่านได้เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เนาะกดติดตามถ้าหากว่าท่านได้เข้ามารับชมใหม่เพื่อที่จะได้ให้กำลังใจเราในคลิปต่อไปเนาะแล้วก็บ่พลาดในคลิปใหม่ๆเนาะก็ต้องกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราเนาะก็สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่สบายดี